นี่ครับเรามาปั๊มตาเรียบร้อยนะครับ อุทยานแห่งชาติแม่เมย ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับ ก็ เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้เราก็มา ขับรถกันมาที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอท่าสองยางนะครับจังหวัดตากนี่ครับ อุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับก็ มาขับรถกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพา เข้าไปชมบรรยากาศกันนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้นะครับผม ครับก็บริเวณป้ายก็จะมีบอกนะว่าแล้ว น้ำตกชาวดอยห้ากิโลนะครับม่อนคูบาไสเจ็ดกิโลนะครับ ม่อนพูนสุดา เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะครับน้ำตกแม่ละเมอนะครับ ม่อนกิวลมนะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจของอุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับผม นี่ใกล้ๆนะครับใกล้ๆก็จะมีน้ำตกให้ดูนะครับ นี่นะครับน้ำตก นี่นี่นี่น้ำใสด้วยนี่นะครับ นี่คือน้ำตกนะครับเนี่ย น่าเล่นมากครับแล้วก็ นี่ครับเดินมาอีกฝั่งนึงครับก็จะมีอยู่นะครับน้ำตก นี่ครับ นี่ โอ้นี่จะเป็นน้ำตกนะครับ โอ้สวยงามนะครับ น้ำตก แม่ ที่อยู่ในเขตอุทยานนะครับนี่นะครับ อ่า โอ้ น้ำตก ตรงบริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่เมยเลยนะครับ นะครับบริเวณม่อนครูบาใสนะครับ ก็จะ มีลาน จอดรถให้นะครับแล้วก็ มีที่สำหรับกางเต็นท์กันนะครับ นะครับแต่ไม่มีห้องน้ำนะครับตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งม่อนนะครับใกล้ๆกันนะครับเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะ ขับรถไปครับซึ่งห่างประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับจากม่อนครูอาศัยนะครับ อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ ครับนี่นะครับม่อนพูนสุดานะครับ พอมาถึงแล้วนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ ม่อนพูนสุดานะครับ ทิวทัศน์ ครับเราก็มาถึงน้ำตกแม่ละเมิงนะครับในอุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับผมนี่นะครับน้ำตกแม่ละเมิงนะครับ มาถึงแล้วน้ำตกแม่ละเมิงครับ สวยงาม ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ม่อนกิ่วลมนะครับ ซึ่งจะเป็นม่อนสุดท้ายนะครับ ที่อยู่ไกลนะครับ แล้วก็อยู่สูงนะครับของอุทยานแห่งชาตินะครับ แม่เมยนะครับผมนี่นะครับกำลังเดินทางไปนะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ม่อนกิ่วลมแล้วนะครับ ม่อนกิ่วลม บริเวณ ม่อนนะครับบรรยากาศก็ เป็นแบบนี้นะครับ อืมนะครับ นี่จะเป็น ที่ลานกลางเต็นท์ของม่อนกิ่วลมนะครับ นี่นะครับว้าว นี่นะครับให้ดูนะครับ ม่อนกิ่วลมนะครับ ว้าว สวยงามมากครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่กางเต็นท์นะครับ บนม่อนกิ่วลมนะครับ นั่นนะครับ
เรากางเต็นท์ แต่ถ้าก็จะมานอนต้องเอายน